สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวพิมพรเลิศรัตน์ชื่อเล่นชื่อพิมพ์อายุ 19 ปี ปัจจุบันนะคะกำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่ 1 หลักสูตรสาธารณสุขศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาสาธารณสุขชุมชน ที่วิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธรจังหวัดพิษณุโลกค่ะ สวัสดีค่ะนางสาวพิมพรเลิศรัตน์ค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาแนะนำหอพักที่พวกเราได้พักอยู่กันค่ะ จะเป็นไงไปดูกันเลย ค่ะโดยห้องพักของพวกเรานะคะ ก็จะมีสมาชิกทั้งหมด 6 คนด้วยกันค่ะ และนี่นะคะก็จะเป็นเตียงของพวกเราค่ะ และโซนนั้นนะคะก็จะเป็นตู้เก็บของของพวกเราค่ะ ซึ่งเตียงและตู้นะคะ ทางวิทยาลัยก็ได้เตรียมไว้ให้กับพวกเราค่ะ ค่ะและนี่นะคะก็เป็นบรรยากาศภายในห้องพักของเล็กๆของพวกเราค่ะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ ค่ะความรู้สึกหลังจากที่เรานะคะได้มาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่มาเรียนอยู่ที่นี่คนเดียวนะคะ ก็คือเรานะคะได้ฝึกการทำอะไรหลายอย่างด้วยตัวเอง การพบเจอผู้คนที่หลากหลายรูปแบบนะคะ แล้วเราก็ได้รู้จักการปรับตัวเพื่อให้เข้ากับผู้อื่น ให้ใช้ชีวิตร่วมกันอย่างโดยไม่ขัดแย้งค่ะขอบคุณค่ะ